อ๋อ มันแซวมึงไง อะไรตอนรักขอบฟ้า
แต่ว่ารักขอบฟ้า
ไอเด็กเหี้ยจากไรยิง มึงบอกมันว่าเล่นเล่นหลังตอนรักขอบฟ้า
เออแม่งชอบใหญ่สัตว์
ขยี้ใหญ่แต่เลย
กูหาคลิปเสียงแหบไม่เจอจะเอาลงอยู่เนี่ย
มึงตัดแต่เฉพาะตอนนั้นได้ไหมไม่ต้องเอายาว
ได้ได้หมดอ่ะกูหาอยู่ไง
ๆตาหลังๆแล้วกูจำไม่ผิดอ่ะ
เหรอ
เกมเกมสองเกมท้ายๆอ่ะ ก่อนเลิกอ่ะ
เฮ้ยอะไรม่วงๆวะน่ะเห็นปะตรงเสาอะพื้นอะ
เออคือมัน
อ๋ออ๋อจุด mark
ไม่ใช่กูลองละมันเป็นที่ ที่เหมือนให้ใช้ skill ได้ไวขึ้นอ่ะ ไม่ใช่ที่อัพนะ
อ๋อเหรอ
เหมือนกับว่า มันโหลด skill ไวขึ้นอ่ะ
เหรอ
อืม
เออ
ไอสัตว์เมืองเขียวชอบจริงๆไอ้เหี้ยเพื่อนกูเนี่ย
ชอบไอสัตว์กูสายเขียว ชุดกูก็แบบไม่สีไม่โดดเด่นด้วยมึง
ให้มันมีปืนเลยเหี้ย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
หนีป่ะปืนอะ
ได้ปืนแล้วก็บอก
เอาไอ้นี่ไหม MG ป่ะ
LMG เอากูมี AK มึงเอาปะ
เอามาแลกกันเอา
แลกกันแลกกันปืนอยู่ไหนวะ โอเค
อืม
โอ้ย LMG เย็ดเคมาเลยสัตว์
เออ ไปเอา scope ไปกีตาร์
ฮะ
scope ไป
ไม่เอาไม่เอากูไม่เล่น scope
อ่ากูออก
กูไม่ชอบ scope
เอาข้างหน้านี้ มึงลงมาเลยเหรอ
เออ ลงไปเลยกลัวอะไร
นี่ตรงดาวเทียมนี่ไว้ฟาร์ม
ได้เกาะแล้วเอาเปล่า
เดี๋ยวกูฟาร์มเนี้ย
มีปืนกระบอกเดียวเองแต่ว่าก็100 นัดแล้วนะ กูมาแล้วโอ้โหแดดส่องตา
ไอสัตว์เห็น ในเฟซทำลงเรือนลงที่อะไรวะ
อืมต้นไม้ไงเมียกูสายต้นไม้สายเขียว
เย
เฮ้ยอ่ะอ่ะมามา
้
เฮ้ยมึง เกาะเกาะเกาะนิดนึงก็ยังดีเฮีย
ตกลงขายไอ้กล้วยด่างได้กี่ต้นแล้ววะ
กล้วยเพาะอยู่
อ๋อ
ไม่รีบไม่รีบ อารมณ์เหมือนเมียกูจะซื้อเก็บอะ
กูว่ามันเป็นกระแสไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กระคือกระไอ้ที่เป็นกระแสคือไอ้พวกขายไม้ด่างเว้ยแต่นี่คือแบบซื้อเก็บเฉยๆไม่ได้แบบว่า
เดี๋ยวมันก็เงียบ ก็นั่นแหละเอ้ยตัวมา
ไหนวะอ้าวเฮียขวาเหรอ
เหี้ย
ไม่ถึงกูหรอกไม่ถึงกูหรอก
มึงอาจไอ้สัตว์
คนมาเนี่ย เก็บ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 กูช่วยเก็บกูช่วยเก็บเฮีย
เอาเลย ของกูแดงแท็กเลย
ไปอัพกัน
ข้างล่างมีที่อัพอ่ะ
เออไปอัพกันนิสถาน
เอาเลย
อู้
มีอะดรีนาลีนให้กูสักหลอดไหม
กูไม่มีเลยเฮีย เฮ้ยใครยิงวะ นะทะลึ่งไงทะลึ่งไง
เสือกเลย
<laughs>
เสือกเลยสัตว์
เกาะมีเกาะอ่ะ ชวับโอ้โหได้เยอะเลย
มึงเล่นโฮโลไหม
ไม่เล่นกูไม่เล่นสโคปเลย
ผมไม่มึง โอเค
ถ้าได้มาคือกูไม่ตั้งใจได้อะ ใครยิงวะเมื่อกี้
เดี๋ยว ยิงตรงไหนวะเหี้ย
ไม่น่าจะใช่คนนะมั้ง ไปแล้วเฮียมึงจะร่อนไปเหรอ
มึงเห็นมึงโยนเกาะไว้กูไปเอา เกาะกูรถเนี่ย
ข้างล่างมีตัวข้างล่างมีตัวกูเห็นละ
อีกตัว
กูเห็นตัวเดียวนะ ไหนวะ
หายแล้ว ตรงไหนวะ
เดี๋ยวกูดูให้แป๊บนึง
หายหาแล้วเนี่ย
ไม่มีตัวเก็บกล่องไปเมื่อกี้
เออเจออยู่
นั่นน่ะ
ไอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โดนไปแล้วไหน
มีเพื่อนมันมีเพื่อนมัน
อยู่ไหนกันนะ
ไอสัตว์คนมาแล้วมาแล้วมาหากูแล้ว
ไหนวะเอาใจละ ล่วงเรียบร้อย
สวย นี่จะมาช่วยเพื่อน เกาหลี
ครบไหมหมดปะ
หมด
เอาเกาะเกาะเกาะ
เหี้ย
เสียงตลกยี่
ว่ามีกล่องนี่กูหันไปเจอ แม่งยืนปั๊มยาอยู่ไอ้เหี้ย
เหรอ
เออ อย่าทะลึ่งกับพี่ไอ้สัตว์ มาอีกแล้ว
เคลียร์ เคลียร์เลยนี่ กล่องมึงเต็มยังวะ อีตาเกาะมึงเต็มยังวะ
เหี้ยไม่มีสไนเลยวะ เต็มเต็มเต็ม
กูอีกขีดหนึ่งเงียบ อ้าวทำไมกูไม่ไหลวะไอสัตว์กูไม่บินเฉยเลยเหี้ย
มีเอารอเล่นมั้ง
ฮะ ขอสไนอะตอนเนี้ย
เอารอไงข้างใน
เออ เอาใครยิงวะ
เอากูเจอแล้วตรงทุ่งตรงทุ่ง
ลงทุ่ง
มันไปเล่นมันยิงบอสอยู่
โอ้โหสนุกแล้วมึงยิงบอส
มันขึ้นรถมันขึ้นรถ เออ ยิงฟรีได้นะ
เดี๋ยวกูขึ้นชั้นสองไปยิงมันกัน
มันมีรถอะไอสัตว์ เรามึงยิงรถให้มันพังได้ไหม โดนปะยิงโดนปะ
โดน
สัตว์วงมาวะ
ไอสัตว์วง เล่นเยอะจัดไอสัตว์ลืมดูเลย
The airdrop is coming.
เฮ้ยใครยิงสไนวะทางซ้าย อ้าวมันขับรถหนีไปแล้วเหรอ เอาไงไปแล้วนะ
ไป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  เข้าเข้า ไม่ลงจากรถเลยเฮียปืนกูยิงไม่ถึง จ่าไปดูแล้วเหรอ
อืม ตรงนี้หญ้าเยอะดีจังเลย เป็นอีตาหนอนชอบแดกหญ้าไอ้เหี้ย
มีแลมโบขวามือกู
แลมโบรถเหรอ
เออไม่รู้แลมโบป่ะ ใช่
Using first aid kit now. The airdrop is coming.
ยังไม่ได้ ฟาร์มเลย airdrop
ไปทางกูมีตัวยิง
กำลังไปกำลังไป <coughs> อยู่โบสถ์อยู่โบสถ์กูว่าอยู่โบสถ์แน่
ข้างหน้าข้างหน้าน่ะ นี่กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ๆในโบสถ์หรือในไหน
เนี่ยในบ้านเนี่ย
อ๋อหออะไรสัตว์
เออ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งเอาไว้หลังเอาหลังกล่องก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Enemy eliminated.
สวย ว้ายควางระเบิดไม่โดน
เดี๋ยวกูฆ่าเดี๋ยวกูเล่นก่อน
เออฆ่าก่อนฆ่าก่อน กูเดี๋ยวกูหลบอยู่หลังรถถัง ไอสัตว์หมา
ตายตาย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเค
ทันปะวะ
มึงอยู่ไหน
นี่ข้างหลังขวาหลัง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 เออ
มึงอยู่ไหนวะ
โอ้ยเฮียดูแมปดิ
โอ้ยสัตว์เอ้ย หาไม่เจอ
โอ้โหกูสายหนอน
ไอ้เหี้ยโทษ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 
เกือบเลยสัตว์ อ้าวใครยิงใครยิง
เหี้ย มีตัวยิงอยู่ข้างหน้าเรา ข้างหลังกูอะ
Using bandages now.
โหไม่มีอะดรีนาลีนเลยเฮีย
เอากูให้นึงอ่ะ หมดแล้วกูเอามา
Using adrenaline shot now.
ยังไม่ได้รูทศพมันเลยเฮีย
อืมไปเข้าวงไป
Airdrop is coming.
โอ้ จอแดงแป๊ดเลยเหี้ย มึงจะขึ้นทำไมเนี่ย
มีศพเฮียนี่อยู่ครับ เฮ้ย
อะไรอะไร
มีสไนส้มว่ะ
มึงได้เหรอ
เออศพมัน
อ๋อ อ๋อสไลด์ส้มด้วย
สไนไฟอะ
อาร์ติก อ๋อในไฟส้มด้วย
บอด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  ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปบ้านกูดังนู่นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Enemy spotted.
ไม่โดนว่ะ ตัวเดียวนะกูเห็นตัวเดียวนะ
เออกูเห็นตัวเดียวบอทเหรอ มัน
ไม่ใช่บอดคน
เออกูว่าคนเพราะว่ามันสกีไปอ่ะ
ใส่ หมวก ใส่หมวกไอ้เนี่ยแหละหมวกใส่ขอบอะ
อืม
แต่ต้องเข้าวงว่ะ
ไป
ไปหลังมา
ไหนวะ มีอีกมีอีก
Engaging the enemies.
อีกตัว โอ้โหกูยิงไม่ถึงเลยเหี้ย
ระวังไอ้โกดังมาหล่อยนะเว้ย
เข้าวงเข้าวง เข้าวงเหอะ
เออ
เอาเกาะเปล่าเอาแมวเหรอ
เดี๋ยวกูเห็นตัวนึงข้างล่าง ตรงที่เรายิงเมื่อกี้
อ๋อไอที่ตัวเดียวนะ
เออ
The airdrop is coming.
กูได้ยินเสียงยิงสไน
ใช่ใช่ใช่
แต่กูต้องไปแล้ว โอ้โหอยู่อย่างไกลสัตว์
มันอยู่ในนี้บอกว่าวะน่าจะไปแล้วมั้ง
รถถังไอ้สัตว์ รถถัง
ไปนู่นแล้วเหรอ ทำไมมันไปถึงวะ
เชี่ย
มันบินไปเหรอ
กูล่อนไปไง แม่งได้รถถังเลยสัตว์เอ้ยแต่กูมีระเบิดเหลืองอยู่
เฮ้ย
กูว่าแม่งจะเอากล่องป่าวะเนี่ย เฝ้ากล่องเลยสัส
เออว่ะใช่ใช่ แม่งเฝ้า airdrop เลยสัตว์ เจอตัว
รู้สึกเพื่อนมันอยู่หลังกูเนี่ย ไม่ใช่
กูเจอละ
กูยิงตัวที่อยู่ที่กล่องอยู่
airdrop ยิงก็ เฮียกูโล่งว่ะ
มันหนีจากกล่องแล้ว รถถังรถถัง
ไหน
Enemy spotted.
หญ้าสูงๆไม่มีเลยเฮ้ย
เหมือนมันเรียก airborne เลยว่ะ
ใคร airborne
มัน
รถถังกำลังมารถถังกำลังมากูขอหลบตรงนี้ก่อน ไอสัตว์ ถ้ารถถังขึ้นที่สูงมันยิงเราไม่ได้นะเว้ย ถ้าเราอยู่เตี้ยกว่า
อืม
ยกเว้นมุมแม่งกดลงเอาไอ้เหี้ยกระตุก เฮ้ย airborne airborne
Is coming.
airborne ดีดขึ้นไปแล้ว ระวังระวังระวัง
ยิงกูเฉยเลยสัตว์เอ้ย รถตักอีกเฮ้ยเหี้ยหลังกูสองตัวเลย
เออกำลังไปกำลังไป
ตรงโกดังโกดังขวาโกดังขวา มึงเล่นเลยมึงเล่นเลยไม่ทันละ มาซ้ำกูละ ไอ้เหี้ยโกดังขวาสองตัวข้างหลัง เฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังอยู่เลย
หน้าที่กูหน้าที่หมอไอ้สัตว์ ใจเย็นใจเย็นนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้3 2
มันไม่ซ้ำมันไม่ซ้ำมันไม่ซ้ำ
1
ริวระเบิดมา
ไป หนีนะครับรออะไร โอเคไหม
โอเค รอดกูรอด เฮ้ยข้างบนมันบวกอยู่
เคลียร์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 
มันมีสองตัวนะ
มันเหลือตัวเดียวนี่
ไอ้เหี้ยรถถังอยู่ข้างกูเนี่ยเออขับรถถังอยู่เนี่ยตัวเดียวเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยไอสัตว์เอ้ยไม่เห็น
มึงล่อไว้มึงล่อไว้
อืมเรียบร้อย
อ้าวโดนสิเสร็จก
เฮ้ยู
กูบอกแล้ว
ทีเดียวตายเลยเหรอ
กูบอกแล้วมันตาย
อ๋อ อ๋อมันเหมือนแบบลมควันในรถเลยใช่ไหม
ใช่ลงควันในรถ
เออเออเออเจ๋งว่ะ
แก้ทางเฮีย
เออ เออโอเค
เออ
สุดยอดสุดยอด
หล่อสัตว์ อืม กูรอช็อตนี้มานานแล้วเฮีย
เหี้ยเต็มเต็มตีเลยสัตว์
กูเคยโดนไง
ตายเลยอ่ะเหี้ย
กูเคยโดน ไอ้สัตว์
เออ
แต่ดีที่มันมึงล่อมันไว้ไง มันเลยไม่เคลื่อนที่
โนวาแก๊สไอสีเหลืองใช่ไหมระเบิดสีเหลืองใช่ไหม
เออหรือไอ้สไนควันอ่ะไอ้สไนไฟอ่ะยิงแล้วมันแบบไหม้ในรถเลย
เออ อ๋อเออเฮ้ยเจ๋งว่ะ
เออแก้ทางเฮีย เฮียเดี๋ยว
เยี่ยมึงสุดยอด support เลยว่ะไอ้ตา
เอาแน่นอนเฮีย มึงใส่บูก็บูไปกูบูไม่เก่งเฮีย
สุดยอดเลยเพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สุดยอดตัว sup แห่งยุคเลย
ไอ้เฮียทำไมกูหยุดจั๋งดุ๋งไม่ได้ไวะไอ้สัตว์เอาได้ละ